เวทีปีนี้เป็นสีม่วงครับ สีม่วงหรือสีขาวกำครับพี่น้องไม่มี พาหล่อเลยนะครับพาเราบงบรรยากาศในส่วนของสั้นอาจารย์นักดนตรีก็จะมีจอ LED สองจอต่อกันขึ้นปกติตามแบบที่เอาฉากมาใส่ตอนแรกคือฉากตรงนี้จะอยู่ตรงชั้นอาจารย์นักดนตรีบัดนี้ มันเบิ่งแล้วบ่งามก็เลยหัวหน้าก็เลยเอาจอ LED ไปใส่นะครับ อันนี้ นับถอยหลังอีก 4 วันครับ เปิดฤดูกาลแล้วนะครับ ก็จะมีสลิง มีลิฟต์นะครับ แล้วก็มีไฮไลท์คือ เวทีชั้นเค้กคือไฮไลท์เป็นจุดเด่นของเวทีนะพี่น้อง คือผู้ใดเข้ามาปุ๊บผู้ใดมองมาปุ๊บตรงนี้จะเด่นมากนะครับ จะเด่นแบบ โดยเฉพาะศิลปินขึ้นไปยืนอยู่ตรงเท่งทั้งเทิงเราบัดนี้ไฟสาดใส่เนี่ยโอ้ยแม่ ข่อยบ่อยากพากซื้อบัตรในกลุ่มปิดเด้อเดี๋ยว มือซ้อมใหญ่สิพาเบิง นะครับ วันนี้ก็ เอาเครื่องเสียงของอาจารย์เบียร์ล็อกหอยคันจังหวัดชัยภูมินะครับเพิ่นก็เดินทางมาฮอดแล้วนะครับ เพื่อที่จะประจำการในการซ้อมใหญ่นะครับ ซ้อมใหญ่เหมือนเสมือนออกงานจริงนะครับ2 วัน 24 กับ 25นะครับ กะสิ ยังบ่รู้ทั้งเดี๋ยวหัวหน้าเพิ่นก็สิแจ้งนะครับยังไม่รู้ ว่าแผนจะ เห็นแล้วว่า อาจจะต้องย้ายเวทีไปวัด หรืออาจจะต้องย้ายเวทีออกจากในโดมหม่องนี้ เพื่อที่จะตั้งเซตระบบทางเบิด นะครับบอนนกับรู้เดี๋ยวบอสก็จะแจ้งในกลุ่มในลูกเพจให้ได้ทราบนะครับ ฉะนั้น ผู้ใดยังบ่ทันได้เข้ากลุ่มถือว่าคุ้มบ่นุ่นว่าคุ้มเด้แม่10 ปีหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็มีแต่โชว์ใหญ่ๆคืออยากให้ฮอดมือเปิดฤดูกาลไวๆนะมันจังได้แบบ สปอยได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับช่วงนี้เราก็ยังกักไว้อยู่นะครับบ่อยากท่านเปิดเบิดเปิดเบิดเนี่ยก็คือเริ่มเปิด เทีละอย่างเทีละโชว์ละโชว์ออกมาเรื่อยๆนะมื้อนี้หัวหน้าสิเปิดโชว์ใดนะบ่นนก็บ่ทันฮู้ นะครับ เดี๋ยวได้ชมกันแน่นอนนะครับ สำหรับลำเรื่องเมื่อคืนนี้บ่นนมาเสียออกมาเอาลำเรื่องให้ได้เบิ่ง หลับไปซ้ำนะครับ เดี๋ยววันนี้ถ้าบอลนนบ่หลับเด้ ถ้าบอลนนบ่นอนหลับนะอาจจะได้ชมลำเรื่องต่อก่อนน้ำน้องขอนแก่นนะครับเมื่อคืนนี้157 บาทนะครับ อีแม่ตาหวานสุผู้สุคน แม่กัญญารัตน์รอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับสวัสดีแม่สมจิตครับ นะครับสำหรับพี่น้องที่ซื้อบัตรบ่ได้ไปบ่เป็นเฮ็ดบ่ถือ หนึ่งช่องทางที่ติดต่อแอดมินหรือติดต่อบอลนนได้นะครับบอลนนสามารถให้ความช่วยเหลือในการ ในการซื้อบัตรนะครับ หรือ แจ้งปัญหาต่างๆนะครับ รวมไปถึง จ้างหมอลำก็ได้พร้อมนะครับ ก็ทักไปที่ Facebook ของบ่าวนนท์นะครับ ซื้อตรงๆเลยครับบ่าวนนท์นะครับ พอ Facebook แบงกาโมนั่น โดนล็อกไปแล้วแม่ล็อกระบบล็อก2ชั้น เขาบ่ได้ เพจขั้วก็ถือล็อกใส่บ่ได้นะครับ ผู้ใดติดต่อบ่าวนนท์ทั้งเพจขั้วก็บ่ได้ นะครับสำหรับอีเมลที่ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ซื้อบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ส่งสลิปนะครับ ส่งสลิปการโอนเงิน
คนตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระนะครับ กราบ อิมินา สักกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริส